สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rinway ของยูยะนะคะ วันนี้นะคะเรายังมีผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เราเพิ่งไปเจอในเซเว่นนะคะ จะมานำเสนอนี่เลย เป็นจุฬาเฮิร์บแครอท Daily Serum นะคะ เป็นเซรั่มหน้าใสแครอท ที่ยูยะเอาตัวเนี้ยมาให้เพื่อนๆดูเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นเซรั่มบำรุงผิวแบบเร่งด่วนนะคะ ซึ่งตอนนี้ผิวเราก็คือหยาบมากเวอร์ ก็คือเป็นผลจากการทาครีมมั่งไม่ทาครีมมั่ง วิตามินก็กินมั่งไม่กินมั่งนะคะ แล้วก็เลยไปเจอตัวนี้แล้ว เฮ้ย ไม่เคยเห็น เคยเห็นแต่มีดาวเรืองลำไยมะลุมใช่ปะ อันนี้เพิ่งเคยเห็น เขาไม่ได้เข้าเซเว่นนาน มีแต่สั่งมา <laughs> สั่ง Delivery นะคะ ตัวนี้เขาเคลมว่าเป็นเซรั่มหน้าใสที่มีเบต้าแคโรทีน แล้วก็วิตามินซีที่เข้มข้น มีสารสกัดจากแครอทนะคะ แล้วก็มะละกอนั่นเอง เขาบอกว่าใช้1คืนเนี่ย ผิวก็จะ ดู อิ่ม ดูฟู ดูตื่นฟื้นขึ้นมานะคะ อย่างไม่มีสาเหตุ ซึ่งเขาบอกว่าอ่อนโยนกับรอบดวงตาด้วย วิธีใช้ก็คือให้ใช้เช้าเย็นนะคะ หลังล้างหน้า ตอนนี้ก็ล้างหน้ามาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้หน้าแห้ง เดี๋ยวเราจะ เช็ดหน้าด้วยน้ำเกลือแล้วกัน อันนี้เป็นทริคใครทริคมันนะคะ ก็คือช่วงนี้เป็นช่วงที่ เห่อน้ำเกลือมาก คือไม่รู้ทำไมมันเป็นช่วง มีเป็นแบบ เขาเรียกอะไรนะ เป็นพักๆอะ <laughs> พักนี้ก็คือเห่อน้ำเกลือนะคะ ซึ่งน้ำเกลือเนี่ย มันมีหลายยี่ห้อทุกคน เราไม่จำเป็นต้องใช้ยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่ง แต่ว่าวันนี้ที่ใช้ก็คือเป็นยี่ห้อเนี่ย คือน้ำเกลือเนี่ยมันใช้เขาเรียกอะไรนะ ล้าง บางคนเขาใช้ล้างคอนแทคเลนส์นะคะ แต่ว่าถ้าสำหรับคอนแทคเลนส์เราว่าใช้อีตัว ที่เป็นน้ำยาแช่น้ำยาล้างอะไรนั่นดีกว่านะ เพราะว่าตัวนี้ก็จะเช็ดเป็นโทนเนอร์ไป เราเอากระจกก่อนนะคะ โอเค เช็ดเช็ด ค่อยๆเช็ด ช่วงนี้เห่อน้ำเกลือมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งน้ำเกลือคือเขาใช้ล้างแผลได้นะคะทุกคน ก็จะดำประมาณหนึ่ง จากนั้นนะคะเราก็จะมา ลงเจ้าตัว โทนเนอร์ ซึ่งโทนเนอร์ที่ใช้อยู่ตอนนี้เป็นของเฟเฟ่นะคะ ไปไหนแล้ว นี่ เป็นของเฟเฟ่ตัวนี้นะคะ คือได้แถมมาตอนซื้อครีมเขานั่นแหละ เราก็จะใส่สำลีเหมือนเดิม สำเอยสำลี นี่ ก็ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ แค่พอชุ่ม เพราะว่าถ้าใส่เยอะคือมันจะเปลืองนั่นเอง ก็เช็ดไป บางทีจะใช้มามาร์กหน้าก็ได้นะ ก็เช็ดไป โอเค เรียบร้อย มาลองตัวนี้ดีกว่า แก้ปัญหาผิวคล้ำเสียนะคะ ก็มันจะมีล็อกเป็นล็อกนะ ก็บิดบิดอ่ะ เดี๋ยวมันก็ออก แล้วก็กลับด้านมาปิดฝาได้นะคะ ตัวนี้ปริมาณอยู่ 8 ml นะคะ ราคา 49 บาท ตัวเจลก็จะเป็น เซรั่ม เขาบอกว่าเป็นเซรั่ม บอกไม่ถูก กลิ่นก็แครอทแครอท จะว่ามะละกอก็มะละกอนิดนึงมั้ง กลิ่นโอเคนะคะ เขาบอกว่าตัวนี้มีวิตามินซี นะ มีวิตามินซีด้วย แล้วก็เบต้าแคโรทีนนะคะ ก็ กลิ่นมันแปลกๆอะทุกคน เหมือนเขาพยายามแต่งกลิ่นให้มันเป็นมะละกออะ แต่ว่ามันไม่ค่อยหอมเท่าไหร่ Daily Serum นะคะ เดี๋ยวเราจะลองโบกไปเยอะๆเลย แล้วดูกันว่าพรุ่งนี้นะคะ ผิวจะเป็นยังไง ฟื้นบำรุงผิวคล้ำเสียอย่างเร่งด่วนได้จริง หรือไม่นะคะ โบกไปเลยนะคะ เพราะช่วงนี้ผิวแบบ <laughs> ไม่ไหวจริง อ่อนโยนรอบดวงตา เพราะฉะนั้นเราจะทารอบดวงตาด้วย ช่วงนี้ตาค่อนข้างเหี่ยว โอเค ก็ลากลงมาคอด้วยนิดหนึ่ง โอเคนะคะ เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพรุ่งนี้ผิวเราจะเป็นยังไงนะจ๊ะ ก็ปิดฝาได้นะคะ ปิดฝาไว้แบบนี้ เรียบร้อย คืนนี้ก็ไปนอนหลับฝันดีนะคะ
กลับมาแล้วนะ
กับตอนเช้านะคะ วันนี้เราจะซูมให้ดูเลยว่า ผิวหน้าเราเป็นเจียงไรนะคะ เดี๋ยวเราดูกระจกก่อนนะ ดูกระจกก่อน ตอนนี้ก็ รู้สึกผิวตื่นนะ ตอนแรกเรามีรอยเหี่ยวๆตรงนี้ ซึ่งดูมันก็เหมือนจะดีขึ้น มันชุ่มชื้นขึ้นนะคะ ส่วนไอ้พวกสิวเสี้ยนอะไรเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมนะ รูขุมขนกว้างอะ เพราะเราใช้แค่คืนเดียวถูกปะ ก็ ถือว่าเป็นผลลัพธ์ที่ค่อนข้างน่าพอใจนะคะ เหมือนมันดีขึ้นอะ เหมือนมันใสขึ้น แต่ว่า มันก็ยังมีรอยอะไรต่างๆนะคะ ยังอยู่ โอเค ก็สรุปได้ว่าเซรั่มแครอทมะละกอตัวนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นไอเทมที่โอเคนะคะทำให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ เรื่องความขาวเนี่ยเพิ่งใช้ไปครั้งเดียวมันจะยังไม่ค่อยเห็นผลแต่เนื้อสัมผัสดี มีอยู่อย่างหนึ่งที่ ไม่ค่อยชอบก็คือกลิ่นของเขา มันเป็นกลิ่นแบบว่าสังเคราะห์มากเกินไปนะคะ โอเค ซึ่ง ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ไปหาได้ที่ 7-Eleven นะคะ ตอนนี้เขาก็มีหลายสูตรนะของจุฬาเฮิร์บ ลองไปดูกันได้นะคะ เลือกสูตรที่เหมาะกับผิว มีสูตรฝ้าสูตรอะไรอย่างเงี้ยไปดูได้นะคะสำหรับคลิปนี้จะต้องไปก่อนแล้ว ต้องไปทำงานก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย